การพัฒนาเซรั่มบำรุงผมจากสารแอนโทไซยานินในดอกอัญชัน เพื่อกระตุ้นการงอกของเส้นผม สารเคมีที่ใช้มีดังนี้ โดยมีส่วนผสมหลักคือดอกอัญชันแห้ง อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำเริ่มจากการเตรียมสารตัวอย่าง นำดอกอัญชันแห้งไปปั่นให้ละเอียด จากนั้นนำไปหมักด้วยเอทานอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ เมื่อครบ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนำสารสกัดไปกรองด้วยเครื่องกรองบูชเนอร์ เพื่อแยกกากออกจากสารละลาย จากนั้นนำสารละลายไปสกัดด้วยเครื่อง Rotary Evaporator ที่อุณหภูมิ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า องศาค่ะ จากนั้นนำสารมาผสมตามอัตราส่วนของสูตร และปรับ พี เอช ให้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หก ค่ะ โดยอัตราส่วนตามนี้เลยค่ะ จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปตรวจสอบด้วยเครื่อง ยู วี with Spectrophotometer เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของความยาวคลื่นสูงสุด และลักษณะสเปกตรัมของสารสกัดในแต่ละค่า พี เอช ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสารแอนโทไซยานิน โดยที่ พี เอช หนึ่ง จะเห็นค่าการดูดกลืนสูงสุดที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ นาโนเมตร และจะให้สีม่วงเข้ม ส่วนที่ พี เอช สี่จุดห้า จุดดูดกลืนแสงจะขยับเข้าไปใกล้ ห้าร้อยหกสิบ นาโนเมตร สีจะอ่อนลงเป็นสีม่วงอมฟ้า ซึ่งเห็นได้ว่าเมื่อสภาวะเปลี่ยนจากกรดไปเป็นกรดอ่อน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของแอนโทไซยานิน ต่อไปนำผลิตภัณฑ์ไปตรวจสอบด้วยเทคนิค Thin Layer Chromatography โดยขั้นตอนแรกเตรียมแผ่น ที แอล ซี และเตรียมสารมาตรฐานและสารตัวอย่าง โดยใช้ตัวทำละลายบิวทานอลต่อ hydrochloric acid ต่อ water หกต่อหนึ่งต่อสาม volume by volume จากนั้นหยดสารตัวอย่างลงบนแผ่นซิลิก้า แวบแช่แผ่น ที แอล ซี ทิ้งไว้ใน mobile phase รอให้แห้งและตรวจสอบด้วย ยู วี lamp ที่ความยาวคลื่น สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร และเรายังได้มีการนำผลิตภัณฑ์ไปทดสอบทางกายภาพ ผลที่ได้เป็นดังนี้ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ